ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในช่วงวันที่ สิบหก นะคะ สิงหาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กับกวางด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ มาก่อนค่ะ หนึ่งใบ Queen of Swords ค่ะ อืม คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ อืม ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ อืม แล้วก็ตามด้วยไพ่ Chariot นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎด้วยก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมค่ะ หรืออาจจะเป็นรักทางไกลเนาะ อืม นะ กวางคิดว่าคุณสองคนเนี่ยน่าจะมีความต่างกันค่อนข้างเยอะค่ะ ต่างความคิด ต่างนิสัยนะ แบบ แบบต่างคนละขั้วเลยนะคะ อืม นะ แต่ก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้อยู่นะคะ มีไพ่หกเหรียญค่ะ อืม แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เอ่อ ดูแล้วค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้พอสมควรเลยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่ใช่มาในเวลาที่เหมาะเจาะ เออ พอเหมาะพอดีเลยนะคะ นะ แล้วก็อาจจะรู้สึกได้ว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่คุยด้วยกันแล้วมันไปด้วยกันได้นะคะ ถึงแม้นิสัยจะต่างกัน แต่ว่ามันก็กลมกลืนกลมเกลียวกันดีนะคะ นะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่สองถ้วยค่ะ อืม ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ย จะว่าเป็น soulmate เลยก็ว่าได้นะ อืม นะ เอ่อ ถึงจะมีความต่างกัน แต่ก็อย่างที่กวางบอกอะค่ะ สามารถปรับจูนกันได้นะคะ ดูแล้วตัวคุณก็อินกับเขาพอสมควร และตัวเขาก็อินกับคุณมากๆเหมือนกันนะคะ นะ มีทั้งไพ่สองถ้วย แล้วก็ไพ่ The Wheel of Fortune เนอะ นะ เอ่อ ส่วนถ้าเป็นคนโสดเนี่ยค่ะ อืม ถ้าคุณพร้อมที่จะมีความรักใหม่ๆ นะ หวังว่าเปิดใจเลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่นะ เออ คนที่ใช่ คนที่พอเหมาะพอเจาะพอดีสำหรับคุณเลยนะคะ นะ เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีสีสันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ คราวนี้เราไปดูกันต่อนะคะ อืม ตัวเขานะคะ ก็ เอ่อ ดูแลคุณพอสมควรเลยนะ กวางเห็นไพ่หกเหรียญค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่เด็กถือดาบค่ะ คนที่คุณคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมเนอะ รู้สึกว่าคลิปนี้เด่นไปทางธาตุลมค่ะ ขอดูไพ่เด็กถือดาบหน่อยค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่ะ จากที่ขยายมาแล้วนะคะ เอ่อ กวางคิดว่าตัวคุณเนี่ยค่ะ ก็อาจจะยังมีความระแวงเขาเหมือนกันเนอะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขา น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แหละ นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วคุณอาจจะไปทราบถึงประวัติของเขามาก็ได้ค่ะ ว่าเขาเนี่ย ก็พอตัวเลยนะ เออ ก็อาจจะทำให้ระแวงก็ได้ แต่เราก็อย่าระแวงมากเกินไปนะคะ นะ มันก็พอเราระแวงมากเกินไป คนรอบข้างที่อยู่ด้วยอ่ะ จะอึดอัดนะคะ อืม อ่ะ ไปดูต่อนะคะ ว่ามีอะไรอีกบ้างนะ มีไพ่ High Priest นะคะ อ่า ขอขยาย High Priest หน่อยค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะ อารมณ์ที่แบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะ ดราม่านะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นที่ตัวเขาเราก็อาจจะต้องทำความเข้าใจนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาในชีวิตค่อนข้างเยอะนะ เออ เราก็ เออ พอทำความเข้าใจเนี่ย มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันราบรื่นได้อีกครั้งหนึ่งนะ อืม เอ่อ มัน มันมีความรู้สึกเหวี่ยงเวียงอะค่ะ นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะ ส่วนถ้าคุณอะรู้สึกว่าคุณมี คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรไม่ชัดเจน มีอะไรปิดบังเนี่ย คุณสามารถถามเขาได้โดยตรงเลยนะคะ วางคิดว่าเขาจะให้คำตอบกับคุณค่ะ เพราะว่ามีไพ่ขยายเป็นไพ่เดอะซันเนาะ เออ คุณจะกระจ่าง คุณจะรู้สึกว่า เออ ควรจะทำยังไงกับชีวิตดีนะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ มีไพ่สองไม้ค่ะ เก้าเหรียญค่ะ อืม แล้วก็ The Fool ค่ะ อืม กวางคิดว่าต่างคนต่างเป็นคนที่แบบรักอิสระเหมือนกันเนาะ อืม พอเวลามาอยู่ด้วยกันก็อาจจะยังปรับตัวไม่ค่อยได้นะคะ ดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อืม หรือไม่อะค่ะ คุณอาจจะเจอปัญหาแบบนี้ค่ะ เอ่อ อยู่กับเราอ่ะ เขาก็โอเคเนาะ แสดงตัวว่าเออเป็นฟงเป็นแฟนนะคะ แต่พออยู่คนเดียวเนี่ย เขาอาจจะหลั่นล้ามากเกินไปอะไรเงี้ย เออ แสดงตัวว่าโสดเงี้ย ก็อาจจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้ได้เหมือนกันเนาะ อ่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลกวางคิดว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ ดูแล้วอะมันไปในทิศทางที่ดีค่ะ มีทั้ง Soulmate มีทั้ง The Wheel of Fortune นะคะ ก็ เอ่อ เป็นคู่กันได้เลยนะคะ อืม นะ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะใช้คำว่าดวงสมพงษ์ก็ได้ เออ ใช้คำว่าดวงสมพงษ์ คือสามารถคุยกันได้ แล้วเข้าอกเข้าใจ แล้วก็สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่ระยะยาวได้เนาะ อืม นะ เอ่อ นี่เป็นดวงโดยรวมนะคะ อะไรที่ดีก็รับเอาไว้นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปนะคะ หรือว่าถ้ามันยังไม่เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็อาจจะแบบคิด เออ ขอให้มันเป็นแบบนี้นะ หรือว่าเราอาจจะพยายามทำให้มันเป็นตามนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อค่ะว่าไพ่อยากมีอะไรแนะนำไหม มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ อ่า ไพ่เดอะมูนค่ะ ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะ อืม อารมณ์คุณอาจจะแบบโลเลปั่นป่วนสับสนมากในช่วงนี้นะคะ อืม นะ แต่กวางคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแล้วอะ เออ มันสามารถไปต่อได้ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลังเลกับมันเนาะ อ่า มีไพ่ เก้าถ้วยนะคะ Temperance ค่ะ ถ้าคุณกำลังรอใครสักคนหนึ่งนะคะ เอ่อ กวางคิดว่าในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสที่คนคนนั้นเนี่ยจะติดต่อกลับมานะคะ หรือว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ของพวกคุณกับ ของ ของคุณกับเขาเนี่ย ตัวเขาจะปรับปรุงนะ ตัวเขาจะปรับเปลี่ยน เออ ไปในทิศทางที่ดี คือปรับตัวเข้าหาเราอะ เออ เพราะว่าไพ่นี้มันคือไพ่ของ balance เนอะ เออ เขาจะพยายามปรับเปลี่ยน ดังนั้นเราก็ต้องปรับเข้าหาเขาด้วยนะคะ อืม ไพ่เก้าถ้วยยังบอกว่า เอ่อ ตัวเรากับตัวเขาเนี่ยยังเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอยู่เนาะ ต่างคนต่างก็เป็นคนที่แบบเติมเต็มให้กับกันและกันอยู่นะคะ อืม ต่อมาค่ะ King of Cup ไม่รักได้ไงเนาะ เออ King of Cup ขึ้นมา เขาก็รักแหละนะคะ เขาก็พยายามที่จะทุ่มเท แต่ว่าให้กับคุณเนาะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ย การแสดงออกมันจะไม่เหมือนกันเนาะ เออ บางคนอาจจะหวานฉ่ำ บางคนอาจจะไม่หวาน แต่ก็คือว่ารักนั่นแหละนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ว่าณตอนนี้เขามองคุณเป็นยังไงบ้างนะ เออ King of Wands ค่ะ อืม ดูใจร้อนขี้หงุดหงิดเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ <laughs> ตัวคุณ เดทนะคะ อืม นะ บอกจะเงียบก็เงียบไปดื้อๆเลยนะคะ ไพ่เดวิลค่ะ อืม นะ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณแปรปรวนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไพ่ Strength ค่ะ สิ่งที่เขาคิดนะคะกับคุณเนอะ สิ่งที่เขามองกับตัวคุณเนี่ยค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มี sex appeal มากๆนะ เออ ชื่นชมคุณนะคะ อยู่ด้วยแล้วหลงไหล อืม นะ เอ่อ ห่างกันก็คิดถึงอะ อารมณ์ประมาณนั้น ห่างกันก็คิดถึง อยากตัวติดกันตลอดเวลา เออ skinship ประมาณนี้นะคะ อืม นะ มันเป็นความแบบลุ่มหลงได้ปลื้มเนี่ย ไพ่ Devil อะ เออ คือห่างกันยังไงก็ยังคงคิดถึง อืม นะคะ อ่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณเนาะ สิ่งที่เขามองคุณด้วยว่าคุณเป็นคนที่มี sex appeal นะคะ เป็นคนเก๋คนนึงนะ อ่ะ กวางขอดูไพ่ข้อความหน่อยนะคะ มีข้อข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดให้ฟังนะคะ เขาบอกว่า อืม คุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ดีพร้อมสำหรับเขามากๆเลยนะคะ อืม นะ คือประมาณว่าเป็นคนที่ใช่นั่นแหละ นะ เป็นคนที่ใช่ ต่อมาค่ะ เขาอยากเจอคุณนะคะ เราก็อยากอยู่ใกล้ๆคุณทุกๆวันเลย เหมือนกับเมื่อกี้ที่ไพ่ได้ขึ้นมา ไพ่เดวิลอะค่ะ เออ นะ อารมณ์อยากตัวติดกันตลอดเวลา <laughs> นะคะ หรือไม่อะ ถ้าเกิดไม่อยากตัวติดกันตลอดเวลา เขาก็คิดเรื่อง สิบแปด บวกอยู่นะคะ ว่าเออ แซ่บอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ เขาอยากจะขอโทษนะ ที่ทำให้คุณเนี่ยเสียอกเสียใจ เสียน้ำตานะคะ อืม นะ เอ่อ เขาไม่ชอบที่คนเก่าๆของคุณยังวนเวียนอยู่ในชีวิต เออ ใครยังมีคนเก่าๆวนเวียนอยู่หรือเปล่า ไม่ได้นะ วน เราต้องให้เกียรติคนใหม่นะคะ อืม นะ แต่ถ้าเกิดเออ บางคนเป็นครอบครัวกันเนาะ มีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่ว่าเราก็ต้องให้เวลาให้ priority ของคนใหม่มาก่อนเนาะ อ่ะ ก็ขอดูอีกสำรับหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าตอนนี้นะ ทุกๆวันเนี่ย เขาอยากตื่นมาแล้วเขาอยากเจอหน้าคุณเป็นคนแรกค่ะ อืม นะ ต่อแม่ค่ะ อืม เออ เมื่อกี้กวางพูดถึง priority ใช่ไหม เออ ไพ่มันขึ้นมาอีกเหมือนกันค่ะ บอกว่าบางครั้งบางคราวอ่ะ คุณก็ไม่ค่อยที่จะ อืม เหมือนให้เขาเป็น number one สักเท่าไหร่ อย่างอื่นมาก่อน เออ นะ คนอื่นมาก่อน ก็น้อยใจนะ น้อยใจ อ่ะ มาดูต่อนะคะ อืม เอ่อ ณ ตอนนี้ถ้าคุณอารมณ์ไม่โอเค อารมณ์แบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ผีเข้าผีออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่ากลับมาเมื่อคุณรู้สึกแบบมั่นคงแล้วนะ ค่อยมาคุยกัน ถ้ารู้สึกดีเมื่อไหร่ ถ้ารู้สึกว่าไม่สับสนในชีวิตแล้ว ค่อยมาพูดคุยกัน อ่า เขาก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะคะ อืม คราวนี้ว่าขอไพ่แนะนำจากไพ่นางฟ้าละกัน ไพ่นางฟ้าจ๋า มีอะไรแนะนำบ้างวะจ๋า อืม อ่า ไพ่บอกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะคะ อืม ยังเป็นความสัมพันธ์ที่โอเคอยู่ เอ่อ ถ้าตอนนี้คุณมีความสงสัยว่าความสัมพันธ์นี้ใช่หรือไม่ใช่อะ ไพ่บอก look for sign คือลองหา ลองดูซิเขามาในจังหวะเวลาชีวิตตอนไหน เออ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม นะ ลองหาสัญญาณดูนะ อาจจะมีสัญญาณส่งมา อ่ะ วางขอดูไพ่แนะนำอีกนิดนึงนะคะ อืม อ่ะ แล้วก็ไพ่บอกว่าถ้าคุณเนี่ย ตอนนี้กับเขาว่าทะเลาะกันเนาะ บางทีไม่ต้องรอก็ได้ เออ ไม่ต้องรอเขามาง้อหรืออะไร บางทีเราเข้าหาก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตัวเขาก็ยังคงคิดถึงเราอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่ะ ขาดความชัดเจนนะ เออ บางทีเราสงสัยอะไรกับเขาเนี่ย เราอาจจะต้องพูดเขาไปเลยตรงๆนะคะ หรือว่าถามเขาไปเลยตรงๆ ถ้าเรามัวแต่แบกรับความสงสัยงั้นไปอ่ะ ความสัมพันธ์มันจะอึมครึมอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ วันใดวันหนึ่งคุณก็ต้องระเบิดออกมา สุดท้ายแล้วพอระเบิดมาเนี่ย มันจะตามมาด้วยอารมณ์ มันไม่ใช่แค่สงสัยเฉยๆอ่ะ เออ มันจะอารมณ์บูด อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็จะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะนะ แต่ก็เวลาถามเราก็อาจจะต้องมีศิลปะในการพูดนิดนึงนะ ไม่ใช่แบบกระโชกโฮกฮากนะ <laughs> เออ ไม่ ไม่มีใครอยากที่จะฟังใน ในรูปแบบนั้นใช่ไหมคะ อืม อ่ะ อืม เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ เออ อีกหนึ่งใบ หนึ่งใบนะคะ อืม เอ่อ ถ้าตอนนี้นะคะ เอ่อ คุณอยู่ไกลกันนะคะ อืม ไพ่บอกว่าไม่อยาก ไม่อยากให้เหมือนแบบหายไปอ่ะ ให้ ให้ส่งเมสเสจหาการคุยกันอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลา อย่าทิ้งช่วงเวลาไว้นะคะ นะ พอมันทิ้งแกปไว้อะ ความรู้สึกมันก็ลดน้อยลงไปได้เนาะ เออ ดังนั้นก็อย่า อย่าทิ้งแกปไว้นะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ย มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ อะไรที่ดีก็รับเอาไว้เนาะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านไป ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเช็คดวงของคุณกับเขาจริงๆนะคะ ขอชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขานะคะ ก็มาเช็คดวงกับกวางได้ ใส่ตัวแอดแล้วพิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะคะ วันนี้กวาง